ส่องความเคลื่อนไหวของน้องๆเบม่อนค่ะล่าสุดนะคะวันนี้เด็กๆออกเดินทางจากสนามบินกิมโปค่ะเพื่อเดินทางไปที่ญี่ปุ่นเพื่อร่วมงาน Summer Sonic นั่นเองนะเรียกได้ว่าแต่ละคนคือน่ารักมากมายน้องชิกิต้าวันนี้นะคะก็มีความ match look เองใช่หรือไม่แต่งอย่างไรก็ได้เพราะว่านี่คือชิกิต้าน้องมีการใส่เสื้อเปิดไหล่ข้างนึงแล้วก็มีการประดับด้วยโบเป็นลายจุดๆผมก็คือแสกเกือบกลางนะคะแต่ก็ไม่กลางรองเท้าคือเท่กางเกงก็เป็นลายทางนะคะเหมือนม้าลายประมาณนี้น่ารักสดใสเลยทีเดียวค่ะน้องชิกิต้าเดินมาแบบมั่นใจนะคะตาเล็กตาน้อยของแม่แม่หนักมากช็อตตรวจเช็คพาสปอร์ตก็น่ารักมากแหละคือรวงจริงค่ะวันนี้เรียกได้ว่าสวยน่ารักนะก็เข้ากับการไปญี่ปุ่นอยู่นะว่าไปอโดเนสุดๆไปเลยก็ทักทายพี่ๆนักข่าวแฟนคลับตลอดทางเลยนะคะสวยจึ้งมากนางฟ้าตัวน้อยก็มีแฟนๆค่ะถามน้องชีสบายดีไหมครับน้องชีก็บอกสบายดีค่ะเสียงก็คือเอ็นดูไม่เจ็บไม่ป่วยก็โอเคแล้วล่ะค่ะโหแล้วก็นี่คือบรรยากาศเนาะสนามบินแตกหนักมากค่ะแม่อันนี้คืออะไรคะเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีการพูดเกี่ยวกับกิฟต์นั่นเองนะหรือว่าเจอกิฟต์ของแฟนๆที่น่ารักนะลุคนี้มันต้องมีกิฟต์และป้าลูกสาวเรียกได้ว่า taste ดีมากมีสไตล์อะไรใหม่ๆนะจ๊ะมีบงมีโบเด้อเก๋แล้วก็ so cute สุดๆไปเลยค่ะน้องชิกิต้าส่วนน้องแพรวันนี้นะคะต้องใช้คำว่าลูกสาวคือโซมากสุดจิตสุดใจใส่เดรสเล่น detail วุ้นขาวแล้วก็ดำล้วนเลยทีเดียวนะโอ้ย body น้องแพรคือโตจึ้งมากเลยค่ะเรียกได้ว่าหุ่นนางแบบมาแต่ไหนแต่ไรนะคะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลุคที่เลิศมากๆเลยค่ะลูกสาวจุดพาสปอร์ตนะคะจังหวะหันมาอุ้ยน่ารักมากโบกมือบ๊ายบายแฟนคลับตลอดก่อนที่จะเดินเข้าไปนะคะแฟนๆเรียกก็มีการหันมาทักทายตลอดนะคะน้องแพรสวยมากกะแกจังหวะหันมาด้านซ้ายคือตุยไปเลยค่ะลูกสาวซึ่งวันนี้เด็กๆก็น่ารักมากๆนะคะอย่างน้องลูกะนี่ก็ใส่หมวกมาสุดน่ารักแล้วก็ match กับเสื้อสีขาวออกครีมครีมเบจเบจน้องอาฮยองก็น่ารักมากนะคะมาด้วยอุ้ยมีการเล่น detail ที่โบเนาะเสื้อเปิดไหล่กางเกงสีขาวค่ะแล้วก็รวบผมขึ้นมาคือน่ารักมากค่ะน้องอาสาก็เซ็กซี่มากคนนี้คือเรื่องเอวลอยนี่ต้องยกให้เขาเลยนะคะเจ้าแม่แฟชั่นคุณแม่อาสาของเราแล้วก็น้องโดราก็สวยมากๆน้องโดราก็มาด้วยเสื้อลายตรงนะคะเนี่ยใช่ไหมสวยจริงๆค่ะล่าสุดเนี่ยน้องโดราในวัยสิบเจ็ดปีสุขสันต์วันเกิดนะคะเอาล่ะอย่างไรก็ขอให้น้องๆนะคะเดินทางโดยสวัสดิภาพ